มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รมว.ศึกษาธิการแจงด่วนนะคะ หลังเห็นคลิปลูกจ้างของสกสค ถูกเลิกจ้างค่ะ จากกรณี Facebook ของประชาสัมพันธ์อคได้เผยแพร่ภาพ คำสั่งขององค์การค้าของสกสค ที่ แปดสิบห้าทับสองห้าหกสาม เรื่องเลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสค ระบุว่า ด้วยองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมสวัสดิการและก็สวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา องค์การค้าของสกสค เป็นองค์กรจัดหาผลประโยชน์ให้แก่องค์การค้าของสกสค ที่มีหน้าที่บริการส่งเสริมอำนวยความสะดวกในการจัดระบบการศึกษาของชาติ ในด้านการพิมพ์ หนังสือเรียน เอกสารทางการศึกษา ผลิตอุปกรณ์ทางการศึกษา บริการธุรกิจทางการศึกษาตามที่สกสค มอบหมาย ประสบภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปี องค์การค้าของสกสค จึงมีความจำเป็นต้องเลิกจ้าง พนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะปรับปรุงอัตรากำลังและก็ผลประโยชน์ตอบแทนขององค์การค้า ของสกสค ให้สอดคล้องกับภารกิจอาศัยอำนาจตามความในข้อที่ สิบหก วงเล็บ ห้า แห่งข้อบังคับคณะกรรมการสกสค ว่าด้วยการบริหารงานองค์การค้าของสกสค พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกอบกับมีมติคณะกรรมการการบริหารองค์การค้าของสกสค คราวประชุมครั้งที่ ห้าทับสองห้าหกสาม วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่จำนวน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย โดยให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายที่กำหนด ตามรายชื่อแนบท้ายคำสั่งนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยหลังจากมีการแจ้งคำสั่งขององค์การค้าของสกสค นั้น เรื่องเลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสค จำนวน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยให้สิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนดตามรายชื่อแนบท้ายคำสั่งนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม เนื่องจากประสบสภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปีออกไป ล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ที่สำนักงานองค์การค้าคุรุสภาลาดพร้าว เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ เนื่องจากมีการแจ้งปลดเจ้าหน้าที่ร่วม หนึ่งพัน คน โดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าทำให้เจ้าหน้าที่บางรายที่ทราบข่าว ถึงกับร้องไห้ บางคนเป็นลมล้มพับไปกับพื้น และหลายคนยังคงจับกลุ่มพูดคุยให้กำลังใจกันค่ะ ล่าสุด นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รมว.ศึกษาธิการ กล่าวว่า ส่วนตัวรู้สึกหนักใจเพราะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ตัดสินใจในเรื่องดังกล่าว แต่กว่าหนึ่งปีที่ปฏิบัติหน้าที่รมว.ศึกษาธิการ ได้เห็นการทำงานในทุกหน่วยงานของสธ.ตนเน้นย้ำว่าทุกหน่วยงานในสธ.ต้องพร้อมปรับตัวได้ทันต่อสถานการณ์ ขณะที่การใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ต้องทำให้เกิดความคุ้มค่าในการขับเคลื่อน ซึ่งในส่วนของการเลิกจ้างพนักงานองค์การค้า ตนทราบดีในเรื่องของความผูกพันในอดีตกับสธ.แต่องค์กรใดที่ขาดทุนทุกปี ปีละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาท ในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการการบริหารองค์การค้า ก็ตัดสินใจพิจารณาตามความเหมาะสม ผมทราบดีว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนอาจมีความไม่สบายใจ แต่ก็ชดเชยตามกฎหมาย ได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ ล้านบาท โดยย้ำว่าการดำเนินการทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย ส่วนขั้นตอนรายละเอียดนั้นเป็นการดำเนินการขององค์การค้ากฎหมาย ผมเองเข้าใจว่าในทุกองค์กรนั้น ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายต่อการตัดสินใจ ส่วนที่มองว่าการเลิกจ้างครั้งนี้ไม่เป็นธรรมนั้น ผมอยากให้ความเป็นธรรมกับผู้บริหาร ซึ่งทำหน้าที่บริหารองค์การด้วยความปกติเสนอข้อมูลมาในบอร์ดได้ตัดสินใจ บนพื้นฐานของข้อมูล ไม่ได้ตัดสินใจด้วยความรู้สึก และไม่ได้ตัดสินใจด้วยความผูกพันอะไร วันนี้เราต้องทำให้องค์การค้าอยู่รอดได้ นายณัฐพลกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาองค์การค้ามีพนักงานอยู่กว่า หนึ่งพันสามสิบห้า คน เลิกจ้าง เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ซึ่งจำนวนพนักงานที่เหลือได้ผ่านประเมินแล้วว่าเพียงพอต่อการขับเคลื่อนองค์กร และด้วยเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันนี้ ก็อาจไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมาก ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงการทำงานเพื่อให้องค์การค้าสามารถยืนอยู่ได้ ภายใต้การแข่งขันที่สูง และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเป็นการปรับเพื่อรักษาองค์กรของสกสคส่วนการเซ็นสัญญาจ้างนายอดุล บุตรสาเป็นผู้อำนวยการองค์การค้านั้นอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ